4 ปีก่อนชายที่ชื่อซิเซลได้จับผู้หญิงตัวน้อยที่ชื่อลินเป็นตัวประกัน และก็ถูกฆ่าโดยเศษชิ้นส่วนอุกกาบาต คืนนี้ชายที่ชื่อซิเซลได้พบกับนักสืบที่ชื่อว่าลินที่ลานขยะนอกเมือง และก็ถูกปืนยิง ตาย But far waiting for me. แต่สิ่งที่ฉันได้เจออยู่อีกฟากหนึ่งของสายโทรศัพท์นั่น รู้สึกว่าตะปูดอกสุดท้ายนั่น ตะปูดอกสุดท้ายได้ตอกลงศพ ที่ฝังความทรงจำที่หายไปของฉัน เอาเฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ซิเซล อดีตเหรอ อดีตใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อดีตดิ นี่มันตอนนี้นี่ ฉันเห็นตัวฉันเอง เอ้ย แล้ว ได้ไงวะ สรุปเราไม่ใช่ซิ